เรียนท่านคณะกรรมการเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ข้าพเจ้า นางสาวธัญพัฒน์ ศิระอชิรโรจน์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนวรลาโพนุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา หนองคาย ขอนำเรียนสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ การพัฒนากิจกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเรื่อง กฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับ การบวก โดยใช้กระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิค บาร์โมเดล เพื่อส่งเสริมความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ซึ่งได้เกิดจากสภาพปัญหาของผู้เรียน ขาดทักษะในการแก้โจทย์ปัญหา เรื่องกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับ การบวก นักเรียนร้อยละ แปดสิบ ไม่สามารถบอกความหมายของกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับการบวกได้ นักเรียนไม่สามารถบอกได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามารถเกิดขึ้นได้กี่วิธี และนักเรียนขาดทักษะกระบวนการทางคณิตทางคณิตศาสตร์ รวมไปถึงนักเรียนไม่มีทักษะกระบวนการกลุ่มที่ดี ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ซึ่งจากสภาพปัญหาดังกล่าวทำให้ครูผู้สอนเกิดแรงบันดาลใจ ในการริเริ่มพัฒนาชุดกิจกรรมเรื่องกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับการบวก ร่วมกับแผนการจัดการเรียนรู้ ด้วยการพัฒนากิจกรรมการจัดการเรียนรู้เรื่องกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับการบวก โดยใช้กระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิคบาร์โมเดล เพื่อส่งเสริมความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โดยมีวิธีการดำเนินการโดยเริ่มจากได้จัดตั้งกลุ่มและประชุม พี แอล ซี ของคณะครูโรงเรียนวรลาโพนุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย นำเรียนสภาพปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหา แก่รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและผู้บริหาร เพื่อให้ทราบถึงสภาพปัญหาดังกล่าว และครูผู้สอนได้ริเริ่มพัฒนา กิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบใหม่ โดยสอดแทรกเทคนิคต่างๆ เช่น Active Learning เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนใจและตั้งใจในการเรียนเนื้อหาเรื่องกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับ การบวก ซึ่งจากการศึกษาข้อมูล วิเคราะห์สภาพปัญหา และแนวทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ครูผู้สอนได้ศึกษาจากเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง พบว่ามีคุณครูหลายท่านได้นำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี เพื่อใช้เป็นวิธีการสอนเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งเป็นวิธีการสอนที่ส่งผลให้นักเรียนได้รับความรู้ด้านคณิตศาสตร์และทักษะ แปด ตัวชี้วัด จากแนวคิดการจัดการเรียนรู้เพื่อเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูผู้สอนได้เห็นความสำคัญของแนวคิดนี้ โดยสามารถนำรูปแบบกระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี มาจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเพื่อพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ของผู้เรียน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายของหลักสูตร ซึ่งกระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอน ดังนี้ ที่ หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจ ขั้นที่ สอง ขั้นสำรวจและค้นหา ขั้นที่ สาม ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป ขั้นที่ สี่ ขั้นขยายความรู้ และขั้นที่ ห้า ขั้นการประเมิน ค่ะสำหรับวิธีการดำเนินการให้บรรลุผลนะคะ หนึ่ง ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกเรื่องกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับการบวก โดยใช้กระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิคบาร์โมเดล เพื่อส่งเสริมความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาชุดกิจกรรม การหาประสิทธิภาพของเครื่องมือ การวัดและประเมินผล รวมไปถึงงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับ การบวก โดยใช้กระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิคบาร์โมเดล เพื่อส่งเสริมความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์ กำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ รูปแบบเกณฑ์การประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งแผนการจัดการเรียนรู้จะประกอบไปด้วย ห้า ด้าน ได้แก่ การประเมินด้านความรู้ การประเมินด้านทักษะและการปฏิบัติ การประเมินด้านเจตคติ การประเมินด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการประเมินด้านสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน สาม ให้ผู้เชี่ยวชาญในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องในเนื้อหาของการเฉลยของตัวอย่างกิจกรรมและแบบฝึก พร้อมทั้งเสนอแนะเพื่อปรับปรุงแก้ไข สี่ ครูผู้สอนนำแผนการจัดการเรียนรู้มาปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ ห้า จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับการบวก โดยใช้กระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิคบาร์โมเดล เพื่อส่งเสริมความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ริเริ่มพัฒนากิจกรรมการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข และมีผลการเรียนรู้ที่ผ่านการประเมินผ่านเกณฑ์ การประเมินตามที่กำหนดไว้ หก นำหน่วยการจัดการเรียนรู้ผลการจัดการเรียนรู้ในแผนการจัดการเรียนรู้ การพัฒนากิจกรรมการจัดการเรียนรู้เรื่องกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับ การบวก โดยใช้กระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิคบาร์โมเดล เพื่อส่งเสริมความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ในรูปแบบออนไซต์ โดยปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาและความสามารถของผู้เรียน เมื่อนำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้ไปใช้กับผู้เรียน กลุ่มตัวอย่าง และเมื่อทดลองแล้วพบว่านักเรียนจำนวน สิบเอ็ด คนมีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ตั้งไว้ คือผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบ ค่ะสำหรับการนำเรียนสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การพัฒนากิจกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเรื่องกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับการบวก โดยใช้กระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ร่วมกับเทคนิคบาร์โมเดล เพื่อส่งเสริมความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนวรลาโพนุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคายในวันนี้ ครูผู้สอนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทาง ให้ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้เป็นแนวทางในการสอนต่อไป ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ